สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสุขุสุขคนจ้า หลังจากห่างหายไปโดนในการอยู่การกินเนาะค่ะ พี่น้องจ้า ย่านัดก็ได้มากินข้าวค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า ได้เมนูหมกเห็ดพี่น้องย่าไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ หมกเห็ดขาส้มพี่น้องเห็ดดำขาส้มได้ส้มผักค่ะ ส้มผักกะหล่ำปีใส่ต้นหอมแล้วก็ตำหมักแตงพี่น้อง ย่าก็ได้หนึ่งข้าวเหนียวดำค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวดำนะคะเฮ็ดข้าวต้มผัดน้ำจ้ะ อันบ่ค่อยมีเวลาว่างพี่น้องจ้า เฮ็ดงานประจำแล้วย่ายก็ไปรับจอบเนาะค่ะพี่น้องรับจอบอยู่ร้านอาหารอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะเขามีงานประจำปีเนาะค่ะพี่น้องแต่ละปีเขาสิมีเทศกาลงานเคลียร์ไหว้เนาะค่ะ ย่ายก็เลยไปหาพี่หาน้องสาจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ อัน บ่ค่อยได้กินข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ามีแน่จะสิไปเก็บเห็ดกับนิดๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวนำยายนะจ้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนละจ้ากินข้าวเหนียวดำพี่น้อง ข้าวเหนียวดำเอาไปผสมข้าวเหนียวขาวเนาะค่ะมันก็เลยอ่อนพี่น้องยายอยากกินข้าวต้มผัดยายก็เลยเอามาหนึ่งเนาะค่ะ ตำหมักแตงพี่น้องกินมื้อเก่าละจ้า หมกเห็ดดำ ที่ยายไปเก็บละจ้าพี่น้อง มันละแซ่บแซ่บค่ะ หมกใส่ผักอีตูล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวดำอ่อนดีค่ะพี่น้อง เพราะว่า ก่อนเฮาเสียไปแช่ไหมค่ะ ยายเอาไปต้มก่อนพี่น้อง ต้มเพราะมันบีบมวมแล้วเฮาจังไปแช่ผสมกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวเหนียวดำนี่แข็งสุดๆเลยพี่น้อง มันเฮาเสียไปแช่น้ำได้เอามาหนึ่ง แต่แข็งคือเก่าจ้ะ มันละค่ะพี่น้อง ผัก มะระนี่อัน หมู่เขาเจ้าปลูกเนาะค่ะเพิ่นให้มายายบ่ได้ซื้อดอกจ้าพี่น้อง เอาผักบุ้ง ตำหมกแตง ส้มผักพี่น้อง ผักกะหล่ำปีอ่อนๆจ้ะ ยายก็เลยซื้อต้นหอมมาคั่นใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มพอดีกินพี่น้อง บ่จางบ่เค็มค่ะ ผมซื้อมาข้าวเหนียวพี่น้อง ติดมือค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ผักบุ้งนี่ก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ เพิ่นให้ฮอดใบตองมาพี่น้อง ใบตองมาห่อข้าวต้มเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆ นึกหยังกินแลงกินงายเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำยายนัดค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานรับจ็อบค่ะ อยู่ร้านอาหารเนี่ยพี่น้อง ไปซอยเขาเจ้าในครัวค่ะ ใส่แล่นกะแล่น ใส่ย่างกะย่างพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างค่ะ ล้างถ้วยล้างจาน หั่นสลัดเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ขับรถไปก็เลย ยายก็เลยรับเอาเนาะค่ะ ย่างไปสามสี่ก้าวนี่ล่ะพี่น้อง ข้ามถนนไปก็แม่นร้านอาหารเนาะจ้าเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ ข้าวก่ำพี่น้อง ข้าวก่ำบ้านเฮาเอิ้น โบราณ คนโบราณเขาเจ้าสิว่าตับข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวดำเขาเจ้าสิเอิ้นตับข้าวเนาะค่ะ หมกเห็ดนัวนัวพี่น้อง นัวนำผงนัว <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำยายนัดค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวพี่น้อง แซ่บค่ะ หมกเห็ดดำ เปรียบเทียบแล้วก็คือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาล่ะจ้ะ รสชาติเพิ่นก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หมกแห้งๆหมกใส่หมกตั้งไฟเนาะค่ะ ยายเอาผักอีตูมาใส่ยายก็เอาเลยไปเด็ดสดๆมาเน็ดมา เฮ็ดปกกินเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะแซ่บหลาย พี่น้องเอ้ย กินเล่นก็ได้ดิพี่น้อง ข้าวเหนียวดำนี่ไปคลุกบักพร้าวก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง คลุกบักพร้าวขึ้นถึกหรือว่าเฮาขูดๆแล้วเอาไปคลุกใส่เกลือเล็กน้อยพี่น้องใส่น้ำตาลน้อยแซ่บๆค่ะ ปั้นเนียนๆเนาะพี่น้องเนาะ คุยตำหมักแตงค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง กินแล้วแซ่บแซ่บเมี่ยงเมี่ยงพี่น้อง ซดน้ำกับหมักแตง เผ็ดตายบ่เรื่องหรอกพี่น้อง ส้มผักยังเอาบักพริกมากับเสยพี่น้อง ตำแตงเผ็ดเผ็ด ลูกอีสานค่ะพี่น้อง ลุยอย่างเดียวค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดหิวข้าวก็มากินนำยายเด้อค่ะ บักพริกกระโดดค่ะ บ่แม่นลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บค่ะ ได้ไปรับจอบพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลายจนล้มพี่น้อง อาทิตย์ว่างที่ผ่านมาว่าหั่นล่ะจ้า ไปหาพี่หาน้องซ่า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ้า เด้งขึ้นมาก็บ่ได้ไป โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ยายนาก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า กินต่อล่ะพี่น้อง ขอเวลากินต่อล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ